ครับ
เห็นบอกว่า ไปทำงานที่สระบุรี เป็นคนช่วยคนเขาจัดของตามตลาดนัด 20 บาทประมาณนั้น เลยไม่ได้ตังค์แล้วคิดว่าจะกลับบ้านบ้านอยู่
อยู่บุรีรัมย์
บุรีรัมย์
ผมมาจะออกเส้นนี้ขึ้นเขาไม่ไหว
คือเขาไม่ไหวแล้วจะย้อนกลับไปไหนนะพี่
ผมจะออกเส้นสระแก้ว
อ๋อจะไปทางสระแก้วเลย
ครับมันไม่ค่อยมีเขาบอกงั้นไงถอยคืน
ปั่นมากี่วันแล้วจากสระบุรี
มา3 วันแล้วครับ
3 วันแล้ว
ครับ
ได้กินข้าวหรือยังครับตอนนี้
ตอนนี้ยัง
เดี๋ยวผมจะไปเลี้ยงข้าวนะเดี๋ยวผมจะไปเลี้ยงข้าว ไปกินข้าวที่นู่นก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยปั่นจักรยานต่อไปเนาะจะปั่นจักรยานต่อไปหรือว่าจะอยากจะขี่รถกลับบ้านยังไงเล่าให้ผมฟัง
ขี่จักรยานครับดีกว่าเพราะว่าผมไปให้ไปส่งไม่ได้เพราะว่าผมติดหนี้เขาด้วยเพื่อผมจะ แวะทางสระแก้วอีกครั้งหนึ่งขอทำงานให้ได้ ผม
อ๋อ
ยืมเงินเขามาทำงาน ติดหนี้เขา2,000
อ๋อ ติดหนี้เขา2,000
ครับไม่มีเงินเขาไม่อยากถึงบ้านแต่คุณที่เขาแวะไปหาพี่สาวอยู่ แถวสระแก้วก็ไม่รู้
เหรอ เอาเดี๋ยวยังไม่ได้กินข้าวใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวไปข้างหน้านี้มันมีร้านข้าวมีก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวผมเลี้ยงข้าวนะเดี๋ยวมาให้กินข้าว นะ แล้วเดี๋ยวในงานเดี๋ยวพี่ก็จะไปก็ขี่รถไป
ครับ
จะขี่จักรยานไปเนาะครับ